ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกัน วันจันทร์ครับ เอ้ย วันอังคารครับ จำผิดจำถูกอีกแล้ว วันอังคาร เป็น นั่นสูตรโบราณครับพี่น้อง ก็เป็นสูตรคำนวณครับ สูตรคำนวณสูตรง่ายๆ แต่ก็เดินดีครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเด่นบนครับ เด่นบนสามตัว เดินดีครับ ในงวดวันที่สิบหกเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ สูตรนี้ก็ใส่หลักแสนครับพี่น้อง แสนบวกแสน บวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง บวกกันได้เท่าใดเท่ามีค่าเท่ากับเอกครับ แล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งครับ ก็สิได้สามหลักครับ เป็นเด่นสามหลัก เดินดีครับ เข่าบน ก็มาสิบหน่วยครับสิบหน่วยบน ปีหนึ่งแล้วก็บ่ทันได้ผิดครับพี่น้อง ก็ให้พี่น้องไปเฮ็ดเบิ่งเอา แต่ผมสิเฮ็ดเป็นตัวอย่างอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกงวดครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนพี่น้อง ฝากคำเตือนจักหน่อยครับ คำเตือน สูตรคำนวณนี้เป็นเพียงแนวทางการหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้น ให้ท่านใช้ดุลพินิจในการรับชมครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับพี่น้อง สูตรก็คือสูตรเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นเพียงการคำนวณ ย้อนหลังให้เบิ่งครับ พี่น้องมักพี่น้องก็จังจัดครับบ่มักก็ผ่านครับ บัดนี้มาเบิ่งสูตรกันเลยครับ เด่นบนสามตัวครับเดินดีครับนี่ ปีหนึ่งกับว่าท่านได้พิษอยู่ครับนี่ สูตรนี้ก็ใช้แสนบวกแสนครับบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างครับมีค่าเท่ากับ x ครับแล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งครับสิได้เด่นสามหลักครับ ก็สิเริ่มเฮ็ดให้เมืองตั้งแต่งวดที่มันออกสามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหกครับ เลขรางวัลเลขท้ายสองตัว ล่างก็คือสองศูนย์ครับศูนย์สองครับ หลักแสนครับ แสนก็คือสามครับเนี่ย สามสามบวกสามเลยครับ สามบวกสาม หน่วยล่างครับหน่วยล่างคือสอง สองบวกสอง กลับกลับครับ สามบวกสามได้หกครับ หกบวกสอง ได้แปดแปดบวกสองเป็นสิบครับเอาศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองครับ เนี่ยครับ งวดต่อมารางวัลที่หนึ่งออกที่ สามหกหนึ่งครับ สามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดครับ ก็เข้าที่ศูนย์ครับพี่น้องเด่นสามตัวเข้าศูนย์หลักสิบครับ งวดต่อมาครับ หลักแสนคือสามเหมือนกันครับ สามบวกสามเลยครับ หน่วยล่างคือสองครับ ก็สองบวกสองก็ได้ตัวเก่าเลยครับเนี่ย ก็ได้ศูนย์หนึ่งสองเลยครับได้ตัวเก่าครับ งวดต่อมาครับ รางวัลที่หนึ่งออกที่เก้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดครับ เด่นสามตัวกับเขาที่หนึ่งครับเนี่ย ส่วนมากมาหลักสิบครับให้พี่น้อง พี่น้องเฮ็ดเป็นหลักสิบเลยก็ได้ครับ งวดต่อมาครับ หลักแสนคือเก้า เก้าบวกเก้าเลยครับ หลักหน่วยล่าง ขึ้นหนึ่งครับหนึ่งบวกหนึ่งเลยครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ก็ได้ตัวเก้าครับศูนย์หนึ่ง สองครับ งวดต่อมาครับ รางวัลที่หนึ่งออกที่หก หกสองศูนย์ สี่ศูนย์ห้าครับ เด่นสามตัวกับเขาที่ศูนย์ครับ งวดต่อไปครับ หลักแสนคือหกครับ หกบวกหก หน่วยล่าง สามครับ หกบวกหกเป็นสิบสองครับ สองบวกสามเป็นห้าครับห้าบวกสามเป็นแปดครับ เอาแปดครับ แปดเก้าศูนย์ครับ งวดต่อมารางวัลที่หนึ่งออกที่สี่ สามหกห้าเก้าสี่ เดี๋ยวครับเด่นสามตัวกับเขาที่เก้าครับ หลักสิบครับ งวดต่อไปครับ แสนคือสี่ครับ สี่บวกสี่ หน่วยล่าง สี่ครับ สี่บวกสี่เป็นแปดครับ แปดบวกสี่เป็นสิบสองครับ สิบสองบวกสี่เป็นสิบหกครับ เอาหกครับหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดครับ งวดต่อมารางวัลที่หนึ่งออกที่สามสามหนึ่ง ห้าแปดสามครับ ก็เข้าที่แปดครับนี่พี่น้อง แปดหลักสิบเลยครับ งวดต่อไปครับ หลักแสนคือสาม ก็สามบวกสามเลยครับ หน่วยล่างสองครับ สามบวกสามได้หกครับ หกบวกสาม หกบวกสอง ได้แปดครับแปดบวกสองเป็นสิบครับ ก็ศูนย์ครับ ก็เป็น หนึ่ง เป็นสองครับ งวดต่อมาครับ รางวัลที่หนึ่งออก เก้าสองเก้าสามสามสองครับ ก็มาที่สองครับเด่น ตงวดนี้มามาหลักหน่วยครับพี่น้อง งวดต่อไปครับ งวดวันที่สิบหก เดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับมันสิได้หยังครับมาเมืองกันครับ หลักแสนคือเก้า เก้าบวกเก้า หลักหน่วยคือสาม สามบวกสามครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดครับ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดบวกสาม ได้สิบสี่เอาสี่ครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าห้าบวกหนึ่งเป็นหก นี่ครับ งวด วันที่สิบหกนี่ครับ ได้สี่ห้าหก มันสิมีบ่ครับในสามตัวนี่สี่ห้าหกนี่ในงวดวันที่สิบหกนี่ ผมว่ามันต้องมีตัวหนึ่งครับ พี่น้องมักพี่น้องกับจัดไปเลยครับ ตัวหนึ่งแล้วมันสิเป็นตัวใดบาทนี่มาเมือง คลิปที่แล้วแล้วที่ผมเฮ็ดไว้ครับ มันสิมีตัวใดเนี่ย สูตรโค้งสร้างครับ สูตรโค้งสร้าง ก็ได้เจ็ดหกครับ แปดหกครับเก้าหกครับมาส้นที่หกนี่ครับ หกตัวเดียว เป็นหลักสิบครับ หกนี่สิเป็นหลักสิบเพราะว่ามันเดินมาหลักสิบครับ มันเพิ่งผ่านมาเข้าหลักหน่วย งวดที่ผ่านมาบางหันครับ มันก็สิเป็น หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นี่ครับ อันนี้สูตรโครงสร้างนะครับนี่ สูตรโครงสร้าง สูตรโครงสร้างนี่ เนี่ยครับสูตรโครงสร้าง แต่ละงวดนี่สิเข้าบนเข้าล่างเลยครับเนี่ย โดนโดนสิเข้า สิมา ล่างหรือมาบน แต่ส่วนมากสิมาทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้อง นี่ ในสี่สิบห้าสุดนี่ครับ กันพี่น้องมีตัวเด่นๆพี่น้องมาตัดไอ้ในสี่สิบห้าสุดนี่ สี่สิบห้าสุดนี่ที่ผมวงกลมให้เนี่ย นี่แหละครับ ที่ผมวงกลมให้เนี่ย สิเข้าบนเข้าล่างเลยครับเนี่ย แต่ว่า เด่นเนี่ย เด่นสุดนี่นี่ คันเด่นสุดนี่บ่ผิดนี่ มันก็สิตัดมาได้นี่ นี่ครับ มันตัดมาได้มันก็สิมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆลงมาเนี่ยมันสิเหลือหน่อยโตลงมาเนี่ยครับ วาดวังหันก็ ตัดมันสิเข้าอยู่ ตัดแล้วมันสิเข้าอยู่ บ่บนกับล่างครับ ยังเทียกับมาทั้งบนทั้งล่างหันตัดแล้วยังยังงวดอ่ะ แต่ว่างวดว่าหันมันได้ล่างแต่ว่า มันเป็นสามแปดแปดสามผมก็เลยตัดถิ่มครับ ว่าเห็นเลขว่ามันออกไปแล้วมันโมหนามาก็เลยตัดถิ่ม เลขมันมาซ้ำครับ ไปมึงอีกสูตรหนึ่งครับ อันนี้เด่นจับคู่ครับ เด่นคงที่ สี่ห้าเจ็ดแปดเก้า จับคู่ครับ เด่นสุดเอหลักหน่วยบนบวกแปดคงที่หลักแสนบวกเก้าคงที่ จับคู่กันแล้ว ตัดมาแล้วมันสิเหลืออยู่หกแปดหกเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดครับ นะครับ มันก็มาส้นกันที่หกที่ครับ กันพี่น้องมามักตามที่ผม ตัดให้มันก็สิพี่น้องก็ไปจับเองก็ได้ครับแต่ว่า เอาหกนี่ครับเป็นหลัก นี่ครับสูตร หกแถวประกบ สูตรสามเหลี่ยมนี่ครับ งวดวังหันกับเขาที่แปดสามครับ งวดนี้สิเขาว่า ขันมันเขา ก็คือนี่ครับหก ก็มาส้นกันที่หกนี่ครับ หกศูนย์ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่หกสี่พี่น้องมักบ่ครับ อืม เอาให้อีกหกสี่ เดี๋ยวหกสี่นี่เอาเด่น เอาเด่นตัวนี้มาตัด แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง ก็สิได้หกแปดหกเก้า ศูนย์กับหนึ่ง นี่ครับ ก็สิเด่นอยู่สี่สุดครับพี่น้อง สี่ชุด เน้น เพราะว่ามันเป็นสูตรบนครับพี่น้องเน้น เน้นบนแต่ว่ากันล่างเนี่ยนะครับพี่น้อง กลับตัวไว้พร้อมเพื่อน เพราะว่าบ่มีอย่างแน่นอนครับ ก็งวดที่แล้วมันก็เข้าเนี่ยเห็นบ่ครับเนี่ย งวดที่แล้ว มันได้ศูนย์หนึ่งสอง กันเฮาเฮ็ด มันเป็นหลักสิบมันก็สิเป็นสองสองอยู่หลักสิบ คันบ่กลับตัวนี่ก็บ่ถือครับเนี่ยเห็นบ่ พี่น้องต้องกลับตัวไว้พร้อม มันก็สิได้สามสองสองสามครับ บ่มีหยังแน่นอนครับพี่น้อง นี่ก็เป็นเด่นบนครับ เด่นบนสามตัว เดินดีครับ พี่น้องก็ไปเฮ็ดมึง ย้อนหลังมึง ว่าปีหนึ่งมันผิดบ่ แต่มันก็เดินมาโดนแล้วล่ะครับ เป็นปีกว่าแล้วล่ะ แต่ว่าภายในปีนี้บ่ทันได้ผิดครับ ก็ให้พี่น้องไปเฮ็ดมึง พี่น้องมักตามที่ผมตัดให้ก็จัดไปครับบ่มักก็ผ่านครับพี่น้อง ก็เพียงเป็นสูตรคำนวณ บ่มีหยังแน่นอนครับบ่มีไผฮู้ว่าเลขสิออกอิหยังหวยสิออกอิหยัง คันฮู้ก็รวยกันล่ะครับผม แต่ว่าสูตร มันเดินดีก็เลยเอามาฝากพี่น้องครับเห็นว่ามันเดินดี ก็อยากให้พี่น้องเห็นนำกันครับ กสิมี สูตรอีกสูตรหนึ่งครับเป็นเด่นบนตัวเดียว กับมันก็เสี่ยงครับเด่นบนตัวเดียวมันเสี่ยงโพด เดี๋ยวก็สิลงให้มึงอยู่ครับแต่ว่า มื้อนี้ก็เอา เด่นสามตัวไปก่อนครับ คลิปหน้าจังสิลงเด่น ตัวเดียวให้เบิ่ง คันมันบ่คือกันกับสามตัวนี่ครับ เด่นบนตัวเดียวนะจับคู่กันเลยครับ แต่ว่าหันมันมาส้นกัน ก็เป็นเด่นเลยครับ มันส้นกันตัวใดก็เอาตัวนั้นเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงสิฝากไว้ซ้ำนี้ ก็ให้พี่น้องมีโชคมีลาภ ในวันที่สิบหก เดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับ ให้มันหมานกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ